บอกพ่อบ้านว่าไปเอาใบกะเพรามาให้แหน่ว่าซั่น สิผัดกะเพราว่าซั่นพี่น้อง เบิ่งสภาพ ไปตัดมาทั้งกอเลยค่ะ ถามว่าคือตัดมาหลายแท้ มันหลายว่าซั่น มันหกว่าซั่นพี่น้อง ก็เลยตัดออกว่าซั่น มาดูนี่พี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดขาดใบกะเพรานะ อยู่ตลาดยามอึดก็อึดอึดค่ะ อันนี้ตัดมาทั้งกอเลยนะคะ ดูสภาพนะคะทุกคน มาพร้อมกับสายฝนนะคะ วันนี้ฝนก็ตกเหมือนเดิมค่ะ ให้ชมใบกะเพราเต็มๆ เลยนะคะทุกคน ใครว่าผัดหม้อกระทะบักเยอะๆ นี่ก็บ่เบิดเด้อนี่ เขาบอกว่าเอามาแค่กำเดียวพี่น้อง นี่เอามาแค่ส่ำนี้ก็พอ นี่ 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 ข้อยสิผัดกะเพรา เบิ่งดูนี่ เอามาอย่างหลายกว่าดอกกระแด เห็นว่ามีหลายก็ได้ โอ้ คันยามบ่มีก็บ่มีเด้อพี่น้อง บัดยามบ่มีก็ได้ซื้อกินค่ะ มื้อใดบ่ได้ออกไปนาน่ะก็ได้ซื้อเอาค่ะ กำละ 5 บาท หรือว่าเขาเฮ็ดใส่ก็บ่รู้ล่ะ เฮ็ดใส่ข่อยบ่พี่น้อง